หลับกูตายหลับกูเซ
กูเซ
ไม่ตายเหี้ยเข้ากูตายควาย
มึงโง่ร้องไห้ควายเหี้ยโง่เสียงมึงจะสั่นอยู่แล้วควาย
มาช่วงชิงพวกปัญญายิงกระสุนเข้ากระบาลมึงก็คงไม่มีทางฟื้นไอ้พวกแพ้และก็พันบอกตามตรงสอบประคำมึงไม่นานเพราะกูให้แค่เวลานึกเคยหลงผิดคิดว่าเฟี้ยวถอยเสี่ยวมึงแค่ติดตามอีดอกนั่นเป็นพันเขาเลยตามตื้อกูว่ากูแต่งตัวดีบอกแค่นี้แต่โทษทีคือพอดีกูว่ากูไม่มีตังค์ซื้อว่ะชุดตึงบิชแตกตื่นมาตอนเช้าใส่บาตรจับควยกูคว้าใส่ปากบอกกับศัตรูทั้งหลายที่ทำลายมิตรสหายก็คือเป้าหมายกูนั้นใหญ่กว่าตอนนี้กูนั้นก็งงกับไอ้โฟลที่มันแปลกมากกูจะแดกกับแสกแต่พอดีกลัวแสกข้างร้อนเจ้าของกูแทบจะแตกกับบางทีก็มีแหบบ้างแต่ที่จะตะลึงแต่ก็คือผิดที่เด็กมึงแอบร่างบอกไม่ต้องหวังเลยโน้มโน้มเอาสภาพมาโลโลเหมือนจะแดกแล้วกินก็ไม่ตีนอร่อยมันซดแบบโจ๊ะโจ๊ะต้นกระดอกมาโจ๊ะโจ๊ะหน้าเหมือนกับโอ๊บโอ๊บบอกว่าเป็นคนดีแต่กระโดดขี่ด้วยกันแบบยกโซดเห็นแล้วค่ะมันลดลดซื้อมาหนึ่งต้องดบดบมาแล้วรู้สึกเหมือนคุณพี่ดูเรียกสัมมามีโปโก้พวกมึงกูให้มดมดดูมันได้กระโปโลเห็นทำหนึ่งทำไมตอนกลับกูยังไม่ครบยก
เมียมึงมาสั่งไม่ดีกลัวมึงกระจอกมึงลงไปดิเมียมึงนั้นอยากมีกิ๊กแต่กูไม่เอาคำสั่งมาดิกูเห็นพวกมึงนั้นอยากมีซีนแต่กูไม่เห็นพวกมึงสักนิดมึงบอกกูสิบกันทีละนิดนิดพอมึงใส่กูสิบเป็นลิตรไอ้เหี้ยอยู่ใน BKK แต่พวกกูเซอยู่ที่อาร์ทาวพวกกูเมาทั้งเนื้อทั้งลีนแต่เด็กส้นตีนเหี้ยนี่เมาข้าวบอกกับพี่มึงอย่ามาห้าวไปเอาปืนกูบอกเผาเผากูเอาใส่ไม่มีตัวเปล่ากูมีแต่เป้าเป้าเป้าตอนนี้กำลังจะร้องแต่ว่าน้องกูกำลังจะนอนกูไม่ใช่พวกมองโกเลียแต่เมียมึงเจออิวมังกะซอพวกกูเดินอยู่พารากอนแต่พวกมึงชอบโปงลางสะออนลูกอีดอกมึงปากเขาแลหรือแม่มึงจบจากการละคร
แม่มึงจบจากการละครสิ่งที่เพื่อนกูนั้นพูดพวกมึงต้องฟังตอนที่ไปเจอสาวแล้วที่พามันนอนมันจะหิวมังกะซอแม่มึงคล่อมยังและอาการมันหายมองไปตามมันลายกูเลยถามเพื่อนกูทำไมมึงล่องจังพอไปเจอของดีที่มันไม่ใช่บิ๊กนี่มันเอ็กโซติกเลยเลยอีกนี่ที่มาเขี่ยมองของที่ทำของอยู่ในลังกระดาษกูได้มันมาจากอนาคตกูพอเติมบ้องแล้วเอาแต่พันละหมาเพราะว่าบรรยากาศจะพาโดนและเพลงนี้มึงก็รู้ว่ามันซาวโกสเซิร์ฟเกินเตอร์ไทม์แล้วตามาโฟนกูก็สงสัยจังทำไมมึงยังทำเพลงนะกูในแกงไม่ฟังกันเองทำไมมึงยังคบกูไม่เสวนาแต่เป็นพวกพากูอยากทำมึงข้อนี้ทำไมมึงรั่วจังมึงไม่เฟี้ยวหรอกสัตว์เลยที่ทำรั่วถ้ามึงทำงานรั่วเดี๋ยวโดนกระตัวคาบอกพวกงานลงดินแล้วกูเหยียบซ้ำกูเยี่ยวลดลงมึงมาเลยเปียกน้ำที่แต่มึงใน
มึงบอกเดี๋ยวมึงพูดอะพี่ข้างหน้ามึงอะชื่อพี่แบ๊กอะมึงลองบอกเลยขอโทษพี่แบ๊กอะ
อันนี้คนนี้ใช่ไหมครับ
ครับคนนี้แหละครับชื่อแบ๊กอะมึงขอโทษดีๆนะ
ขอโทษครับพี่แบ๊ก
ขอโทษครับที่
ขอเสียงดังกว่านี้เว้ยขอเสียงดังกว่านี้เว้ย
ขออีกรอบเดียวพอละไป เก็บศักดิ์ศรีเองไว้ เองพูดเพื่อแก๊งไป
ขอโทษครับพี่แบ๊กครับ
โอเค อันนี้เสียงนี้พอใจแล้วไปทุกคนไปแยกย้ายน้องน้องแยกย้าย
เอ้ยเรื่องบัฟขอโทษนะทุกคนขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษทีครับ
โอเคพี่ขอโทษ
ครับ
ขอโทษ
ขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษนะขอโทษนะน้อง
ครับ
เล่นต่อไปเล่นต่อเล่นต่อไปเล่นต่อสู้สู้
ขอบคุณครับ